เอาเลยครับพี่น้อง
เราจะเป็นยังไงบ้างกันนะครับพี่น้อง
ถ้ามันไม่ดี
นี่
ไปก่อนถ้ามันไม่ดีก็
เปิดก่อนได้เปรียบนะครับพี่น้อง
ผมก็ตักไม่ดีเอง ก็ โอ้ มันช่างจืดจริงๆ สำหรับบางเขาขอ กินเช่นมะพร้าว
โคตร
อันนี้อร่อย เพราะอันนี้นะอุ้ย ให้แล้วมันอร่อย
อร่อย เกินใจเย็นใจเย็น โคตรจืด
คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้น
ใช่
รู้สึกว่าเบาหวานเริ่มตามหาแล้วครับ
เริ่มถาม
เริ่ม ถามหาแล้วครับ
นี่นะครับเราก็กินไม่ไหวเลยเพราะมันจืดมากเลย
จืดก็ดีนะ
ไม่
เอาละครับคุณ
หวาน
นะคุณต้องกินอันนี้พร้อมผมครับให้หมดเลย
แดกเลยเพื่อน
ขี้แตก หวาน <laughs> เต็มโต๊ะเว้ย โอเคก็จะ
นะครับผมก็จะไม่กินแล้วนะครับเพราะมันจืดเกิน
ก็หมดแล้วนะครับ ก็บาดแล้ว
บ้า